อ่ะพี่สกายวันนี้แต่งเต็มเลยมางานเปิดตัว
จ้ะ
Lilo Stitch เราพากย์เป็น
เราพากย์เป็นอ่าเดวิดครับ
เดวิดก็คือ
เดวิดเดวิดครับผมก็คือชายหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นชาวฮาวายครับ
ที่อยู่เคียงข้างกับ
ที่อยู่เคียงข้างกับสติชครับ
อ่าไม่ใช่สิเขามีคนข้างกาย
แฟน นานี
อะไรนะครับ
เขามีคนข้างกาย
อ๋อคนนั้นเป็นเพื่อนครับ
ชื่อว่า
นานี่
อ่า
อ่า อ้าวไม่ใช่นานี่หรอ
คนนี้เคย
นานี่
นานี่
ทำไมนานี่นานี่นานี่มันตามมาตลอดเลยอ่ะ
เอ่อ อาจจะเป็นอ่าความบังเอิญแบบมิตรภาพ
เออแต่ภาษา
เพราะในเรื่องในเรื่องเขาก็เป็นเพื่อนกัน
แต่ภาษาอังกฤษเขียนเหมือนกันเนาะ
นานี่
ครับ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้นานี้ไปเปลี่ยนครับ
เฮ้ยอ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะ
จะได้ไม่เหมือนกัน
เออ
อ่ะอ่ะมาเอาเอามาหนังก่อนเนาะเออเป็นไงบ้างคะได้มาพากย์หนังที่แบบเป็นขวัญใจเด็กๆเลย
ครับ ใช่ครับ จริง ๆ เรื่องนี้ก็เป็นเอ่อเรื่องโปรดของเราตอนเด็กเหมือนกันครับ top three แอนิเมชันที่เราชอบมากครับ ก็ดีใจมากที่วันนี้ได้รับโอกาสมาพากย์เสียงเป็นเดวิด
โชว์หน่อยค่ะเดวิด
เออ นิดนึงนิดนึง
โอ้โห
สักซีนหนึ่ง
เสียงตอนนี้มันขึ้นจมูกอะเดี๋ยวมันจะไม่เหมือนตัวจริง
แล้วไม่เราเราเราต้องดัดเสียงไหม
ก็เอ่อมันจะมีความ พากย์ให้แบบว่าอารมณ์มันออกมาชัดเจนมากขึ้น
อ่า
ผมว่าแบบ feel เหมือนแบบว่า เราต้องพากย์ให้แบบคนรู้สึกจากจากคำพูดเราเลยว่าเรากำลังรู้สึกอะไรอยู่
เออ
ก็
เออ
ครับ
ไปฟังพากย์ไทยได้
ใช่ครับก็ไปฟังพากย์ไทยได้ครับ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้นะครับ ในโรงภาพยนตร์ครับ
ยากไหมพี่สกายเพราะว่าเป็น
ฟัง
ครับ
เรื่องแรกด้วยไหมที่แบบภาพแบบเต็มๆขนาดนี้
เรื่องแรกเรื่องแรกในชีวิตเลยครับ
อืม
ก็ยากครับก็ รู้สึกว่าค่อนข้างท้าทาย เพราะว่ามันใช้คนละ skill กับการแสดง
ค่ะ
คืออาจจะมีการ relate บ้าง แต่ผมว่ามันจะมีบางอย่างที่ไม่เหมือนกันครับ แล้วก็โชคดีมากที่ได้เจอทีมดิสนีย์เพราะว่าพี่ๆทีมดิสนีย์ผู้กำกับโปรดิวเซอร์
อืม
sound engineer เขาก็แบบคอย cheer up เราแล้วก็ช่วยเหลือเราอย่างเต็มที่ครับ
เออ
แล้วเป็นไงคะแบบความสนุกของเรื่องมันอยู่ตรงไหนเอ่ยเราได้พากย์แล้ว
ครับ ก็ นอกจากในภาคเราก็ได้เห็นแบบว่า footage บางส่วนของหนังมาแล้วด้วย ก็
อืม
เลยรู้สึกว่าสติชจะกลายเป็นแบบว่าไอคอนแบบว่าเป็น
คนป่วน
หนึ่งในเออเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งในตัวตัวละครที่แฟนๆดิสนีย์น่าจะชอบที่สุดเลย
อืม
อ่ะ
ทำให้เรื่องวุ่นวาย
ระหว่าง
ใช่ครับ เรื่องวุ่นวายมากๆ
สกายกับสติ๊กไหนน่ารักกว่ากันคะสกายกับสติ๊ก
ต้องสกายกับนานิหรือเปล่าหรือสกายหรือสติ๊กกับนานิ
อ๋อปวดหัวจัง ขอพับไมค์เท่านี้นะครับคุณผู้ชม
อย่าพึ่งสิเออ
อ่ะสกายสติ๊กก่อนอ่ะสกายกับสติ๊ก
สกายกับสติช
อันไหนป่วนกว่ากันฮะ
อันไหนน่ารักกว่ากัน
น่าจะสติชนะครับ
อ่า
ใช่ เพราะว่าสติชแบบว่ามีความทำลายล้าง
อ่า
ทำลายล้างแบบตั้งใจแต่สกายจะแบบทำลายล้างแบบว่า
ไม่ตั้งใจ
เออเผลอเลอ
อ๋อ
บังเอิญครับ
เออ
ใช่จริงๆสกายเป็นเด็กเรียบร้อย
เออ
น่ารัก
ฝาก
เออ
อ่ะฝากแฟนๆติดตามเนาะยี่สิบสองโรงภาพยนตร์
ครับ เอากล้องไหนครับ
ต้องหน้าเลยลูก
โอเค
เราก็ถ่ายไปหมด
เออ
เออครับก็ขอฝากนะครับ Disney ครับ Lilo and Stitch ครับ วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้นะครับ
อืม
ในทุกโรงภาพยนตร์ครับ แล้วก็
อ่าอ่ะถึงฝากภาคไทยหนูด้วยนะ
ทักไทย
ครับครับ
ค่ะ
แล้วก็พากย์ไทยนะครับ พากย์เสียงโดย Sky นะครับ เรื่องแรกในชีวิตเข้าสู่วงการนักพากย์ครั้งแรกครับ ยังไงก็ขอฝากเอ่อ ผู้ชมทุกคน เอ็นดูด้วยครับผมแล้วก็มีอะไรก็วิจารณ์ติติงมาได้ครับ
ครับ
คราวเผื่อจะมีโอกาสคราวหน้า
อ่า
ได้ครับอีกถาม
ครับ
งานการ
เรื่องคอนเสิร์ตหน่อย แอล โอ แอล ล่าสุด moment moment
เมื่อคืนเลย
เออ moment หนุ่มวายมันยังไงคะ มันมีกล้อง fancam เขาจับได้อยู่
อ๋อเมื่อวานใช่ไหมครับ
เออ
ก็เพิ่งมี โอกาสไปดู แอล โอ แอล ครั้งแรกในชีวิต
อ่า
ใช่ครับก็ไม่แปลกใจที่ทำไมแฟนคลับฟินขนาดนี้
เออ
ยัง
เราเรา
<laughs>
ไงคะ
สัมผัสได้แล้วว่าเออในฐานะที่เราเป็นคนดูนี่เป็นยังไง
โอ้โหก็คือแบบ บิดอะ <laughs> บิดทุกคนอะ
เออ
โซนศิลปินก็คือไม่เว้น
ยังไงคะเราก็ต้องไปกันนานี้
ครับ ก็พูดพูดไม่ถูกอะมันเออมันก็ เขินตัวร้อนอะ
เขินคู่ไหนสุดเขินคู่ไหนสุด
<laughs> อะไรนะครับ
เขินคู่ไหนสุดคู่ไหน moment แบบกระจิกจักจี้เราสุด
เยอะเลยอ่ะพูดไม่ถูกอ่ะ
นึกนึกภาพเราถ้าสมมติต้องไปโชว์กับนานี้
<laughs> เราก็อาจจะเป็นคนละเวเราเวแบบว่ามิด
อ่า
เอาเผื่อบางทีแบบลมเพลลมพัดบนเวที
ลมเพลลมพัด ก็โบกสะบัดสะบัดทักมาไวๆครับผม
เราไวๆ ร้องได้ด้วยเนาะเออ แต่ว่า moment ที่เรา react แรงนี่คือน่าจะเป็นแบบเพิร์ธซานต้าป่ะ
ไม่น่าจะเพิร์ธซานต้าไม่ก็จุงดังสักคู่หนึ่งครับ
เออคือมันเห็น moment เขาแบบจุ๊บกันหรือยังไงคะมันถึงแบบ
ไม่จะไม่ได้ว่าเป็น moment อะไรอาจจะจุ๊บไม่ก็เป็นแบบคำพูด
ดูดิ้นขนาดนั้น อ่า
ใช่ครับ
เออ คือเรารู้สึกว่าคู่ของพวกคนอื่นคนอื่นเนี่ยคือมันมันเลี่ยนหรือว่ายังไง
ไม่เลี่ยนไม่เลี่ยนแต่แบบเราแค่เราไม่เคยเห็น moment นี้คือเราเป็นแบบศิลปินด้วยกัน
อ่า
ก็คือแบบอาจอาจจะแบบไม่ได้เห็น moment อะไรอย่างนี้พอมาดูคอนเสิร์ตแล้วแบบเป็นอ่าคู่จิ้นสิบเอ็ดคู่ใช่ไหม
อ่า
ใน แอล โอ แอล ใช่ครับมันก็เลยแบบว่าเออใหม่อ่ะ
เออ
เป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับเราแต่คิดว่าแบบแฟนแฟนๆน่าจะชอบมากๆแน่
อ่า
แล้วเก้าอี้มันเต็มเหรอคะคุณถึงต้องไปยืนข้างหลังเพื่อนรักของคุณ
เต็มครับเพราะว่าผมมาสายครับขอโทษครับรถติดครับ
เออ
เรียกว่าดูแบบเคียงบ่าเคียงไหล่กันคนละ
เออ
ครับ
ดูแบบประชิดกันหน่อย
ก็มีเพื่อนอยู่ไม่กี่คนในค่ายครับ
เลยเหรอ
ไม่ได้ขอไม่ได้ขอเพื่อนนั่งหรอก
เอ็นดู
อะไรนะครับ
แบบแบ่งให้นั่งหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้บอกนะ
อ๋อไม่ไม่ได้ขอเขาลากไปนั่งด้วย
อ๋อ
อ๋อ ยังไงก็ห่างกันไม่ได้อยู่แล้วแหละ
ห่างกันได้
อ๋อห่างได้
อ่ะแต่ว่าช่วงนี้งานคู่กันเยอะมากมายดูตรงมิเตอร์เป็นไง
ครับ
อืม
ความฮอตเรากันอันนี้มันมันเลิศเนาะ
ก็พอประมาณครับยังมีคิวได้อยู่ครับ
ได้อยู่หรอแต่ว่าเท่านี้ก็คือนี่ขนาดออกคนเดียวคือห้างก็จะแตกแล้วนะสกาย
ยังยังยังครับห้างเขากว้างใหญ่ครับพี่เหลือหลายร้อยเอเคอร์เลย
สกายห้างแตกรับเลยลูกสกายห้างแตก
เออ
ห้างแตกไหมห้างแตก
เออ
ห้างแตกไหม
ห้างแตกไหมยังยังไม่แตกครับยังพอพอได้อยู่ครับ
เออ จริงๆเรารู้สึกไงที่แฟนๆเขาแบบว่าโห
อ่า
มาแบบ support มากันเยอะขนาดเนี้ยทุกงานเลยอ่ะ
ครับ ก็ดีใจมากครับก็จริงๆต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มา support สกายแล้วก็นานี้ด้วยทุกงานเลยครับก็รู้สึก ดีใจมากเพราะว่าสำหรับเราเราเป็นคนแบบว่าออกจากบ้านยากอ่ะ
อ่าอ่าต้อง introvert
เออแล้วแบบรู้สึกแบบเออขอบคุณทุกคนที่แบบอุตส่าห์ ตื่นอุตส่าห์แบบ เสียเวลาวันหยุดหรือว่าวันทำงานแล้วก็มาเจอพวกเราครับเพราะว่า โหเป็นผมผมคงขี้เกียจนอนอยู่บ้านนะก็ต้องขอบคุณความรักที่ทุกคนมอบให้เรา
เอ็นดูตัวเองมากถ้าเป็นเราเราคงแบบว่าไม่แบบออกมาขนาดนี้
เออขอนอนหน่อยเถอะอย่างเงี้ย
เออ
ไม่แต่แฟนๆเขาแบบตั้งใจวันนี้เขาก็มานะแบบ
ใช่ครับขอบคุณทุกคนมากครับ
เขามา
ตามทุกงาน
เขามาดูอะไรสกาย
น่าจะมาดู หรือมารอจับผิดผมก็ไม่รู้
จะผิดอะไรมีอะไรจะผิด
ไม่รู้เขาชอบจับผิดผม
หรอเราโดนอะไรบ้างแฟนๆชอบจับผิดอะไรเรา
ใช่ เราเป็นเหยื่อ
โอ้รับบทเหยื่ออีก
อ๋อ
เราเป็นเหยื่อทำอะไรก็ผิดทำอะไรไม่เคยดีเลย
แล้ว
อย่างเช่นอย่าง
ว้า
นานี้ชนะตลอด
เช่น
อ๋อ
อย่างเช่นเนี่ยอะไรคะที่มัน
เรื่องอะไรที่เราโดนเยอะๆเลย
ทุกอย่างอะเวลาเล่นเกมเวลาอะไรเงี้ยก็ แพ้
แต่วันนี้ก็
ทำอะไรก็แพ้
วันนี้ก็คิดได้ไม่ใช่เหรอคะ
คีเมื่อกี้เหรอฮะ
อ๋อ
ทีมงานช่วย
ยอมรับตามตรง
จริงใจจัง
<laughs>
อ่าแล้วงานกับนานี้จะมีอีกไหมคะแฟนๆได้ไปเชียร์
ครับ ก็เดี๋ยวมีปลายปีนี้คิดว่าน่าจะได้เปิดกล้อง
อืม
คิดว่านะครับถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะได้เปิดเรื่องอู
อืม
ครับ
สกายจะมีไป fan meet ด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวมีเรื่อยๆเลยครับ
เออ
เดือนหน้าก็เริ่มไปปลายปลายเดือนนี้ก็มีไปเวียดนามด้วย
เออเวียดนามได้ไปคู่
แน่นอน
ใช่ไหม
ใช่ใช่เดือนหน้า
เดือนหน้า เดือนหน้าครับผม
คู่กัน ไปคู่กัน แล้วของแล้วของในเมืองไทยล่ะครับ
ครับ ในเมืองไทยเหรอครับ
เออ
ก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะมีหรือไม่ก็ <sighs> กลัวพูดอะไรผิดไป
จะมีสกายนั้นนี่
เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับ
หรือว่ากลัวหลุดมีแล้วแต่ว่ายังพูดไม่ได้
ไม่รู้เลยฮะ
เอออ่ะปากสั่นปากสั่น
อาจจะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีนี่ด้วยนี่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องหลายคนเขาลุ้นกันว่าเออจะมีโอกาสแบบสกายนานิ
อ่า
at Impact ไหม
Impact
ใช่สักครั้งหนึ่งความฝันบิ้วเลยบิ้วบิ้ว
เออ อืม
ไปทำอะไรไปขายของฮะ
เอาไปเล่นคอนเสิร์ตสิ
ไป Exhibition Hall ห้า
แฟน
Hall หกเจอสกายนานี้ได้ครับ
เออ
เอา จริงมีความฝันไหมแบบว่าพวกพวกพี่จะได้ไปเชียร์
fan meet fan meet
ผมเหรอสำหรับผมไม่มีความฝันเลย
อ๋อ
แต่เพื่อนเพื่อนเรามีความฝันเยอะมาก
อ่า
ดังนั้นเราต้องช่วยเพื่อน
สานฝันให้เพื่อนหน่อยได้ไหม
รอดู บัตรจะขายได้หรือเปล่าประเด็น
อ่า ได
เฮ้ย
้
นั่นแฟนคลับเขามารออ่ะ
เต็มเลยหาแฟนคลับสิ
โห
เออ
Impact มันเท่านี้
เออ
แล้วเราเท่าไหนอ่ะ
พออยู่แล้ว
เราตัวเท่านี้
เออ เอาสกายมูเตเลิฟตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะ
ครับก็ของสกายก็อยู่ในช่วงเวิร์กช็อปครับ
อืม
กำลังจะเปิดกล้องน่าจะเดือนหน้าครับ
ตอนนั้นคุณเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็ในเรื่องเป็นนักมวยครับก็เดี๋ยวต้องไปต่อยมวยแล้วก็เดี๋ยวมีไป
บ้านไหม
เวิร์กช็อปกิจกรรมอื่นที่ไม่ใช่ต่อยมวยด้วย
อันนี้คุณก็ต้องปรับเปลี่ยนหนักเลยดิใช่ไหม
ประมาณนึงครับ
เพื่อเพิ่มตรงไหนตรงไหนเป็นพิเศษ
ก็
ที่เราอยากเพิ่ม
กลัวความ
ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเขาบอกให้ฟิตผมก็ฟิตไปก่อนแต่เขาไม่บอกไม่ได้บอก
เขาบอกเขาบอกเหรอว่าเราต้องถอดเสื้อ
ยังไม่ได้พูดทีครับ
แต่เราจัดไว้ให้แล้ว
ก็รอรอรอไปก่อนครับ
เออเอาพูดถึงทริปอีกนิดนึงทริปอเมริกาที่ผ่านมา
ครับ ครับผม
เป็นไงบ้างเป็นทริปที่ชาร์จแบตไหม
อันนี้อยากให้ลูกครับ
ไม่แน่ใจว่าชาร์จแบตหรือว่าทำให้แบตหมดมากกว่าเดิมเพราะการไปเที่ยวแบบบางครั้งก็อาจจะทำให้
เออ
ร่างกายล้านิดนึงแต่ว่าสภาพจิตใจเราก็อาจจะกลับมา fully แบบ recharge ได้ครับ
มันเป็นทริปอะไรยังไงบ้างสกาย
ก็เป็นทริปที่วางแผนไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วครับว่า จะแบบไม่รับงานแล้วก็อยากไปเที่ยว
อืม
work life balance นิดนึง
เออ
ครับ
เที่ยวด้วย
แล้วเป็นไงคะสนุก
ไปสิบสิบหกประมาณสิบหกวัน
โอ้ my god แล้วหนูก็
โอ้สิบหกวันเลยเหรอ
ใช่
ใช้เงินเยอะเลยดิ
เออแต่ก็ช่วงนี้เราทำงานหนักเราก็หารายได้ได้เยอะเหมือนกัน
ก็จริงๆมัน plan ตั้งแต่ก่อนงานเยอะแล้ว <laughs> ก็เลย ก็เลยงงเหมือนกัน
สกายตอบแบบวงการบันเทิงบ้างอะไรลูก
อ๋อโอเคครับ
ค่ะอาจจะสร้างบ้าน
เออ
ครับโอ้ตอนนี้กำลังแบบโอ้โหหนี้สินเริ่มเข้ามาแล้วครับ
สร้างเรือนอะไรไหมคะ
เออ
ใครรบกวนจ้างได้จ้างเลยครับผม
มีไหมสกายมีซื้อบ้านซื้ออะไรเหมือนเป็นแบบให้มันเป็นกิจลักษณะบ้างไหมอะตอนนี้
เป็นเป้าหมาย
ทำงานเยอะแล้วอะ
มีก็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 มี
ของเรา
plan จริงๆก็มี plan อยู่แล้วแหละทุกคนก็คงอยากสร้างบ้าน
เออ
ให้พ่อแม่อะไรเงี้ยครับก็มี plan อยู่แล้วแต่ว่า
เออ
ก็อาจจะรอเรื่องความ timing ต่างๆรอเงินแหละครับผม
เออ เอาเงินเงินเงินพร้อมเมื่อไหร่ก็ทำเมื่อนั้น
<laughs> ใช่ครับ
เออเก็บเงิน
บ้านหรือเรือนหอ
อะไรนะครับ
บ้านหรือเรือนหอ
บ้านหรือเรือนหอ
เออ
เรือนหอไม่ต้องมีหรอกครับมีบ้านพอแล้วครับ
เอาแล้วเราต้องมีห้องให้เพื่อนเราด้วยไหม
อ๋ออ้าว
อะไรนะครับ
ต้องทำห้องให้เพื่อนเราด้วยไหมถ้าเราสร้างบ้าน
เออแล้วนานี้อยู่ไหนอ่ะ
เออ
ก็อยู่เชียงใหม่เขาไม่มาอยู่กรุงเทพหรอกเขาอยากอยู่เชียงใหม่
เอาเขาเขาต้องบินมาทำงานไงเวลาเขามาทำงานไงเออเขาไม่มีที่พัก
อ๋อมาทำงานเหรอ ก็ก็แวะมาได้
เออแล้วเราจะทำไปให้เพื่อนเราด้วยไหม
ก็เดี๋ยวมีอ่ะทำไว้ให้ห้องหนึ่งก็ได้
บ้านเราอ่ะ เออ
พาดหัวแล้วนะ
พาดหัวแล้วนะเออ
ครับ <laughs> อะไรนะครับ
เก็บเงินเก่งใช่ไหมลูก เก็บเงินเก่งใช่ไหมเราก็คือช่วงนี้เก็บเงินสร้างบ้าน
ใช่ ก็ ใช้จริงๆใช้ผมเป็นคนใช้เงินค่อนข้างน้อยอยู่แล้ว
เออ
เวลาใช้ทีก็คือไปไปเที่ยวไปทริปต่างประเทศนั่นแหละครับ
หนูมีตังค์ออกจากบ้านกี่บาท
เออ
วันหนึ่งเหรอครับ
อืม
เงินสดไม่เคยมีเลย
หา
อ๋อสแกนอย่างเดียว
สแกนอย่างเดียวแล้ววันเดือนหนึ่งก็ใช้แบบไม่เยอะใช้สองสามหมื่น
ฮะเดือนหนึ่งอะนะ
หนูประหยัดมากเลยอ่ะ
แค่นั้นก็พี่เนาะ
หนูกินอะตอน
ก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟ
แค่นั้น
เอาเหรอแล้วลอกงานหนูกินอะไรอ่ะ
ออกงานก็
กินข้าวกรอบ
ทีมงานเขาก็เลี้ยง
อ๋อ
แล้วก็กินฟรีแล้วเอากลับบ้านมาทำ
อันนี้คือสาเหตุที่ทำให้เรารับงานเยอะรับงานบ่อยๆ
จะได้กินข้าวฟรี
อ๋อ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ไม่หนูประหยัดอย่างนี้มานานแล้ว
ไม่จริงๆไม่ได้ประหยัดหรอกมันก็ แค่แบบวิถีชีวิตเรามันไม่ได้แบบมีความจำเป็นที่ต้องใช้เงินอะไรขนาดนั้น
อืม
ครับ
ค่ะแล้วนานี้ก็ประหยัดเหมือนกัน
แต่นี่เหรอ
อ่ะอ่ะได้ทีแล้วอ่ะ
<laughs> ประหยัดเป็นบางเวลาแล้วกัน
อ่า
อาจจะมีแบบ moment ที่เขา อยากประหยัดแล้วก็มี moment ที่ฟุ่มเฟือยก็ฟุ่มเฟือยไปเลย
อ่า
ใช่ไหมครับ
<laughs> โอเคนะ
อ่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หล่อ
อ่ะพี่การถ่ายรูปครับลูก